สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไป กินขนมปังครับผม ดูสิว่าเราจะหมานหรือไม่หมานครับผม มีมา200ครับผม มาจัดไป100 200ดีกว่าไหม เอา100ดีกว่าครับ เดี๋ยวตาเดียวหมดครับผม จะ hardcore เกินไปครับผม โอ้ยเหลือ15 บาทเกือบไม่รอดครับผม ตึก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 มาพอดีเลยครับ เกือบตายครับผม โอ้โห อ้าวยังไหลอยู่ครับผม ตึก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 ไอ้ไม่ให้ไอ้ไม่ให้ไม่ให้ตายแน่นอนครับผมงานนี้ โอ้โห เอ้าได้170อ่ะ170ครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับผม มาแล้ว ยังไหลต่อเนื่องครับผม500 600แล้วครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ว้าว ได้10หมุน โอ้โห ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้นี้ เล่นเอาใจแขวนเลยครับผม ไอ้นี่ไปหน่อย แบบ อะไรอะ50 50ไปหน่อย ตาละ100เลย 2ตาเกือบหมดตูดเลยครับผม ไป คูณ9มารอครับผม อ้าว ได้เพิ่มอีกหนึ่ง ยังไม่มีตัวให้กระแทกครับผม มา โอ้โห ได้45 บาท มา ได้คูณ12มารอ เหลือ6หมุนครับผม ยังไม่เห็นเนื้อเห็นน้ำเลยครับผม ได้180โอ้โห ไปครับ ไปอีกครับผม ยังไม่ให้ครับผม โอ้โห ใจคอไม่ให้จริงๆเลยนะเนี่ย มา150ครับผม มาเหลือ2หมุน 106ได้620ได้360 600 960ครับผมตาสุดท้าย อ้าวเปรี้ยงก็ให้450ได้ไหม ยังมาอีกครับ240ครับผม อ้าว600ครับผม ยังได้อยู่ครับโอ้โห 1,900ครับผม โอ้โห ยังไหลอยู่ครับ2,900 630รางวัลก้อนโตมาแล้ว6,800ครับผม โอ้โห นึกว่าจะไม่ให้อะไรแท้รวมรางวัลได้ 8,100ครับผม ไปครับ รออะไรครับผมมีทุนเพิ่มนี่ครับผม มี 8,000 จัดไปเลยครับผม 1,000 บาท ซัดกันไปเลย ไหลลงมาคูณ2ที่200 อ้าวได้ 1,800 ครับผมตอนนี้ 2,100 รางวัลรวมโอ้โห อ้าวเรียบร้อยครับผม10หมุนมาตาพันครับผม เบสพัน10หมุนเข้าครับผม โอ้โห ไม่มีให้ครับยังไม่ให้ครับผม เปลี่ยนให้ 5,400 มา 1,800 ครับผม ไหลมารวม 7,200 ครับ2,400 ครับผม มา 2,700 ไหลลงมา รอมานานแล้ว เล่นหวาดเสียวหวาดไส้อยู่นี่แล้วครับผมยอดได้ 20,000 กว่าแล้วครับผม ไป ไหลลงมา ไหลลงมาเลยโอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วครับ 33,000 โอ้โหแจ๋วไปเลยครับผม ไปต่อครับผม ยังเหลือ4หมุนครับยังเหลือ4หมุน 2,400 ไหลลงมา24มารอมีตัวอะไรกระแทกอยู่ไหมไม่มีตานี้ ให้ไหมยังให้อยู่ครับผม 4,800 ครับผม โหขนมเค้กหล่นมาให้หน่อยก็ไม่ได้เลยขาดอีก ตับเดียวเอง โอ้โหอยู่ข้างในหมดเลยครับผม ได้ดอกจิก 1,800 1,100 รวมวัน 8,100 รวมรางวัล โอเคครับได้ 60,000 ใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วยอดเราได้ 69,500 กับ 15 บาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย JW8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากมาอยากฟังมาตำได้เลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ